มาเน้อ กิ๋นข้าวตวยกั๋นเจ้า แกงปีใส่กระดูกหมู สวัสดีเจ้า วันนี้เรามาทักทายกันแบบเมียงเมียงเนาะ เมียงเมียง วันนี้เราจะย่าแกงปีนะเจ้า สูตรของยวอเอง มาเหมือนบ้านไผกันมาวางกันเนาะ เพราะว่า ประยุกต์ขึ้นมาจากของที่มีอยู่ ตัดหัวปี เนี่ยถูกเนี่ยพิษหัวเด้อ ของเขาได้กินเนาะ ของเขาได้กินเด้อ แกะก่อน อ๋อ ลืมอันนี้ มันหื้อมันเศร้า มันหื้อมันเศร้า ไม่ให้ ไม่ให้หัวปลีดำนะคะ เอาเกลือใส่ลงไปในน้ำ อันนี้ใบชาพูแช่แข็งนะคะ กับชะอมแช่แข็ง เอาไปเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวละลาย เตรียมใจนะคะ แม่บ้านถ้าทำหัวปลีอะเล็บดำนะคะ อย่าหาว่าไม่เตือนค่ะ หัวปลีซื้อมาจากแมคโครหัวละยี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์ ถูกหรือแพงเอ่ย เว้ย เขาต้องออกยังไง ต้องทำอย่างนี้ก่อนหรือเปล่า หรือว่าทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้แหละ เอาได้หรือยังเนี่ยตรงเนี้ย ได้แล้วมั้ง เริ่มต้นจากเห็นเห็นปู่ย่าตายายทำนะคะ ไม่มีใครสอนหรอกจำเข้ามา อุ้ยนี่มันกรอบแล้ว น่าจะได้แล้วแหละตรงเนี้ย อืม หั่นอย่างนี้เลยไหม อืม อันนี้จะแกะไป แช่น้ำไว้ก่อนนะคะ ถึงคิวน้ำพริกค่ะ อันนี้เราก็ จะแบ่งไว้ทุบ พริก แห้ง พริกอะไรก็ได้ค่ะ แต่เราจะใส่พริกแห้ง พริกอันนี้เผ็ดมากเลยนะคะ ระวังนะ ต้องรู้ใจของ ต้องรู้ใจพริกของแต่ละบ้านนะคะ พริกแต่ละล็อตเนี่ยรสไม่เหมือนกันเลย อันนี้เผ็ดมาก เออเราจะใส่ประมาณ ห้าก็พอ เม็ดผักชีหน่อยนึง นิดเดียวนะคะ กระเทียม หอมแดงเอาไว้ที่หลัง ใส่เกลือ โขลกเลยค่ะ ละเอียดแล้ว เติม หอมแดงค่ะ หอมแดง ใส่กะปินะคะ ขาดไม่ได้ พอละ นี่ บุบบุบบุบนะคะ แค่นี้ มาถึงขั้นตอน ลงกระทะทองแดงกันนะคะ กระทะใบโปรด ต้มผัดแกงทอด ใส่ลงไป เคล็ดลับ อย่าลืมนะคะขั้นตอนนี้ พลาดไม่ได้เลย น้ำล้างครกค่ะ รอให้น้ำเดือดแล้วใส่กระดูกหมูลงไปนะคะ ยวอชอบใส่ ปลาแห้ง ลงไปด้วยเพราะว่ามันมันหอมอะค่ะ สูตรใครสูตรมันนะคะ แม่เคยบอกว่า ถ้าจะเอาปลีลงอะ ต้องน้ำน้ำถ้าจะเอาปลีลงอะน้ำต้องเดือดไม่งั้น น้องจะดำนะคะ เดี๋ยวลองดู น้ำต้องเดือดแล้วรีบปิดฝาเขาบอกว่าอย่าแล้วก็อย่าเปิด เดี๋ยวลองดูว่าของเราจะดำไหมเราจะทำตามคนโบราณบอกนะคะ น้ำเดือด กระดูกหมู ลงไป หมู ลงไป ปลาแห้ง ลงไป ปิดฝา รอเดือดอีกรอบค่ะ เดือดแล้ว ไฟแรงสุดเลยนะคะ กดให้จมแล้วรีบปิดฝาค่ะ โอ้ย ฝาน้อย เปลี่ยนฝา อึ๊บ มาดูกัน โอ้ยเดือด ลดไฟนะคะ ลดไฟ มันก็ยังดำอยู่หน่อยๆนะคะ แต่ก็ไม่ได้ดำมาก เติม ชะอมแช่แข็งของเรา โรยโรยโรย ใบชะพลูค่ะ ใบปูนก ต้องใส่นะคะ คิดว่าทุกบ้านก็คงเป็นเหมือนกัน ขาดบ่ได้ ขาดใบปูนกบ่ได้ มีมีเยอะใส่เยอะ อึบ ปิดฝา สักพักหนึ่ง อุ้ย หอมมากเลย เสร็จแล้วค่ะ แกงหัวปลีแบบ เมียงเมียงของเรานะคะ เมียงเมียงก็คือ พื้นอาหารพื้นบ้านของภาคเหนือนะคะ อาหารพื้นบ้าน แล้วละเจ้า เจ้าหวานหวาน อร่อยแน่นอน ปิดไฟ เสร็จแล้วค่ะ แกงหัวปลี สูตรยวอ มีกระดูกหมู มีปลาเล็กปลาน้อย มาค่ะ แกงหัวปลีร้อนๆ มาเนอะเจ้า กินข้าวด้วยกัน